สี่สาเหตุที่ทำให้คุณจับคอร์ดกีต้าร์แล้วยังบอดอยู่ พร้อมวิธีแก้ไข ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จับคอร์ดกีต้าร์เล่นแล้วเสียงยังบอดอยู่ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแก้ไขให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สาเหตุแรกที่ทำให้คุณกดคอร์ดกีต้าร์แล้วยังบอดอยู่นะครับ อันนี้ผมว่าเป็นสาเหตุยอดฮิตสำหรับมือใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือแรงนิ้วยังน้อยอยู่นะครับ แรงที่กดสายเนี่ยนะครับยังน้อยอยู่นะฮะก็มันเป็นปกติสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่เนี่ยที่เพิ่งฝึกเนี่ยนะครับ เวลากดเนี่ยเสียงมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะแบบออกมาไม่เต็มเสียงแตกๆแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าเป็นกันทุกคนนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นกีตาร์เลยก็ว่าได้นะครับ มันต้องเจอทุกคนเสียงมันจะบอดแบบเนี้ย อ่า นะครับสำหรับแรกๆนะครับ แต่ถ้าเล่นไปสัก ครึ่งปีแล้วยังบอดอยู่เนี่ย อันนี้ไม่ปกติแล้วนะครับ แต่ว่าสักเดือนสองเดือนแรกเนี่ยมันมันมันบอดแบบนี้เป็นปกติ เพราะว่าแรงนิ้วเรายังน้อยอยู่นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือ ให้เราฝึกจับคอร์ดนะครับ แบบนี้คอร์ดพื้นฐานธรรมดาเลยเป็นประจำทุกวัน ฝึกเล่นเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ออกแรงกดให้เยอะหน่อย อ่า ออกแรงกดให้เยอะนิดนึงนะครับ กดแน่นๆ กดเยอะหน่อยนะครับมันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักสองเดือน เดือนสองเดือนประมาณแล้วแต่คนนะครับ มันก็จะเริ่มไม่บอดนะฮะ หรือเริ่มบอดน้อยลงนะครับ อันนี้ต้องใช้เวลานะครับ อาจจะเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับ พยายามกดให้แน่นนะฮะ พยายามกดให้แน่น อ่า เนี่ยเสียงมันจะใสแบบเนี้ย นะครับ นะฮะ เรื่องบอดนี่เป็นเรื่องปกติสำหรับมือใหม่เลยนะครับ และทริคอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเวลากดคอร์ดนะครับ แล้วไม่ให้มันบอดนะครับ ก็คือเวลากดสายเนี่ยให้ใช้ปลายนิ้วในการกดครับ อ่า ปลายนิ้วตรงเนี้ยนะครับในการกด นะฮะ ทีนี้เวลากดเสร็จปุ๊บเนี่ย อย่างสมมติคอร์ด C ใช่ไหมครับ นิ้วนางกดสายห้าเนี่ย ใช้ปลายนิ้วกดแล้วก็โก่งนิ้วหลบสายอื่นด้วยครับ อ่า เพราะว่าถ้าต่อให้เรากดแน่นนะครับ แต่ถ้านิ้วสมมตินิ้วนางเนี่ยไปโดนสายอื่นเนี้ย มันก็บอดอยู่ดีเห็นไหมฮะ นี่กดแน่นแล้วนะเนี่ย แต่มันไปโดนสายอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโก่งนิ้วหลบ นะครับ เนี่ย อย่างสมมติคอร์ด D ก็พยายามโก่งนิ้วหลบ อ่า พยายามโก่งนิ้วหลบสายอื่นด้วยนะฮะ เพื่อให้มันไม่ต้องโดนสายอื่น แล้วก็ใช้ปลายนิ้วในการกด แล้วก็ต้องใช้เวลานะครับ ฝึกอาจจะสักเดือนสองเดือนนะครับ กดแน่นๆนะครับ ฝึกกดแน่นๆ ออกแรงเยอะนิดนึงนะครับ มันอาจจะปวดมือเจ็บนิ้วในช่วงแรกก็อย่าเพิ่งท้อนะฮะ สู้ไปก่อนนะครับ สักสาม สักสาม สองสามเดือนเนี่ย มัน มันต้องเริ่มเห็นผลแล้วว่ามันเริ่มไม่บอด อ่า นะครับ เนี่ยเสียงมันต้อง ใสแบบนี้ อ่านะครับก็อย่าเพิ่งท้อนะครับลองฝึกเล่น เป็นประจำทุกวันก่อนนะครับฝึกเล่นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือสาเหตุแรกนะครับสาเหตุที่สองนะครับที่ทำให้เรากดคอร์ดกีตาร์แล้วยังบอดอยู่นะครับก็คือเรื่องของเล็บยาวนะฮะเล็บมือซ้ายนะครับยาวผมเชื่อว่า ข้อนี้ใครๆก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่มาดูสาเหตุกัน สาเหตุที่ทำให้เล็บยาวแล้วกดคอร์ดบอดก็คือ เวลาเรากดลงไปเนี่ยนะฮะถ้าเล็บยาวนะครับเล็บตัวเล็บเนี่ยมันจะไปชนกับตัวไม้นะฮะ fingerboard นะครับตัวไม้แล้วทำให้นิ้วเนี่ยกดได้ไม่เต็มที่มันก็เลยบอด นะฮะนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไม เราต้องตัดเล็บนะครับเพราะว่า พอเล็บยาวปุ๊บเวลากดลงไปแล้วเล็บมันจะไปชนตัวไม้นะครับไม้ fingerboard แล้วก็ทำให้นิ้วเรามัน กดได้ไม่เต็มที่นะครับวิธีแก้ไขก็ง่ายมากครับก็ไปตัดเล็บซะแค่นั้นเองนะครับเล่นกีตาร์ต้องทำใจนะฮะมือซ้ายต้องต้องตัดเล็บไม่งั้นเวลาเล่นมันจะลำบากนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุที่สองที่ทำให้คุณกดคอร์ดกีตาร์แล้วยังบอดอยู่ครับสาเหตุที่สามนะครับที่ทำให้คุณจับคอร์ดกีตาร์แล้วยังบอดอยู่นะครับก็คือ action กีตาร์สูงนะครับถ้าเราแก้ไขสองสาเหตุแรกที่ผมบอกไปเรียบร้อยแล้วจับคอร์ดแน่นแล้วตัดเล็บแล้ว แล้วยังจับคอร์ดแล้วยังบอดอยู่เนี่ยนะครับให้มาลองดูสาเหตุที่สามอันนี้นะครับว่ามันเราเป็น เรา มันเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่านะครับสาเหตุนี้ทีนี้ action กีตาร์สูงคืออะไรนะครับ action กีตาร์สูงก็คือความสูงของสายครับตั้งแต่ตัว fingerboard นะครับก็คือตัวไม้ด้านหน้าเนี่ยไปถึงสายเนี่ยไปถึงตัวสายถ้ามันสูงเกินไปนะครับมันจะทำให้เราต้องออกแรงในการกดมากขึ้นนะครับยิ่งถ้าสูงยิ่งต้องออกแรงกดมากขึ้นไปอีกนะครับมันก็เลยทำให้เราต้องใช้แรงในการกดมากปุ๊บก็อาจจะทำให้บอดได้ นะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการวัดง่ายๆเอาแบบบ้านๆเลยนะครับใช้ฟุตเหล็กวัดนะฮะแต่ว่าผมหาฟุตเหล็กไม่เจอใช้ไม้บรรทัดนี้ก่อนนะครับวัด fret ที่สิบสองนะฮะ fret ที่สิบสองคือมีสองจุดตรงนี้ นะครับก็วัดตรงตัว fingerboard นะครับก็คือตัวไม้ด้านหน้าตรงนี้ไปถึงสายหกนะครับว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับก็ของผมเนี่ยจะประมาณสี่เซน นะครับบางคนสามเซนบางคนห้าเซนก็บวกลบประมาณเนี้ย สามถึงห้า ก็ได้นะครับถ้ามากกว่านี้นะครับผมว่ามันน่าจะสูงไปละนะครับถ้ามากกว่าสักห้าเซนอย่างเงี้ยน่าจะสูงไปก็วิธีการแก้ไขก็คือต้องปรับ touching นะครับหรือ action บางคนก็เรียกว่า action ปรับความสูงของสายเนี่ยให้มันลดลงหน่อยนะครับก็ให้ช่างปรับก็ได้ครับถ้าถ้าเรายังปรับไม่เป็นนะครับมันต้องขันคอกีตาร์ต้องเซตตรงหย่องใหม่อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเช็คดูว่าความสูงของสายนะครับมันเท่าไหร่ที่เรา ที่เราใช้อยู่นะครับกีตาร์ตัวกีตาร์ที่เราใช้อยู่ถ้าสูงเกินไปก็ปรับลงมาหน่อยนะให้ให้ช่างปรับให้มันจะได้ กดนะฮะคอร์ดนะครับใช้แรงน้อยลงนิดนึงยิ่งสูงนะฮะ action ยิ่งสูงยิ่งทำให้ต้องใช้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับว่าความสูงของสายกีตาร์ที่เราใช้เนี่ยมันสูงเกินไปหรือเปล่าครับและสาเหตุที่สี่นะครับสาเหตุสุดท้ายที่ทำให้เรายังจับคอร์ดกีตาร์แล้วบอดอยู่ก็คือขนาดของสายกีตาร์นะครับจริงๆแล้วขนาดสายกีตาร์เนี่ยก็มีผลแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราจับคอร์ดแล้วบอดนะครับแต่ก็มีผลอยู่เหมือนกันนะฮะทีนี้ขนาดสายกีตาร์เนี่ยมีผลยังไงก็คือถ้าสายเบอร์ใหญ่เกินไปนะครับสายเบอร์ใหญ่เลยเวลามือใหม่เล่นนะครับมันต้องใช้แรงในการกดค่อนข้างเยอะเพราะว่าสายใหญ่มันจะทำให้ สายมันแข็งนะครับอาจจะต้องใช้แรงเยอะกว่าปกติหน่อยนะครับซึ่งเวลาเราซื้อกีตาร์โปร่งมาใหม่ๆอะครับ เขาอาจจะใส่สายเบอร์สิบสองเบอร์สิบสามเบอร์สิบเอ็ดก็แล้วแต่บางตัวนะครับเขาจะใส่มานะฮะทีนี้สำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่า อาจจะเปลี่ยนเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดหรือเบอร์สิบลองเล่นก่อนเพื่อให้ เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับสายเล็กก็อาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นทีนี้วิธีการดูขนาดสายนะครับวิธีการดูเบอร์สายดูยังไง เวลาเราซื้อสายกีตาร์นะครับสังเกตที่ซองของสายกีตาร์มุมขวาอาจจะอยู่มุมขวาบนอาจจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วแต่บางยี่ห้อนะฮะเขาจะเขียนว่า อ่าอย่างเช่นถ้าเขียนว่า สิบขีดสี่สิบเจ็ด อย่างเงี้ยครับก็แสดงว่า สายตัวเนี้ยเบอร์สิบนะครับให้ดูเลขหน้านะครับที่เขาชอบเรียกว่าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองก็คือดูเลขหน้านะฮะถ้าสายเบอร์สิบเอ็ดก็จะเขียนว่าสิบเอ็ดอาจจะขีดห้าสิบสองอย่างเงี้ยนะครับคือไอ้เลขข้างหน้านะครับหมายถึงขนาดสายล่างสุดเลขบนก็คือขนาดสายบนสุดอย่างเช่น สิบขีดสี่เจ็ด ก็คือเบอร์สายหนึ่งเนี่ย ขนาดสี่ขนาดสิบนะครับ สายหกขนาดสี่สิบเจ็ด นะครับอันนี้คือวิธีการดูง่ายๆก็แนะนำว่า ถ้าสำหรับมือใหม่อาจจะเปลี่ยน เป็นสายเบอร์สิบหรือสิบเอ็ดก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้กดได้ง่ายขึ้นทีนี้ความต่างระหว่างสายเบอร์เล็กกับเบอร์ใหญ่คืออะไรหนึ่งก็คือ พอขนาดสายเล็กแล้วเนี่ยเสียงมันก็จะบางไปตามตามขนาดอ่านะครับแต่ข้อดีก็คือเรากดง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าสายมันขนาดเล็กลงสายมัน ความแข็งมันลดลงนะครับมันก็เลยกดทำให้เรากดได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเปลี่ยนเป็นสายเบอร์สิบหรือเบอร์สิบเอ็ดก่อนก็ได้อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมมีการ solo บนกีตาร์โปร่งเนี่ยค่อนข้างบ่อยก็เลยใช้เบอร์สิบเพราะว่ามีการดันสายอะไรพวกนี้ถ้าใช้เบอร์สิบสอง สิบสามเนี่ยมันดันไม่ไหวนะครับดันสายแบบ เนี่ยมันจะดันไม่ไหวนะครับอันนี้ก็เลยผมก็เลยใช้เบอร์สิบนะครับในการเล่นกีตาร์โปร่งเพราะว่ามันต้องมีการ solo นะครับก็ลองเปลี่ยนสายดูอาจจะช่วยได้นะครับเปลี่ยนให้ขนาดเล็กลงนะฮะก็ลองกันดูแล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ แต่ละคนติดสาเหตุไหนกันบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันดูได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับ บางคนอาจจะเป็นแค่สาเหตุเดียว บางคนอาจจะ สองสาม สาเหตุก็ค่อยๆลองดูนะครับ ค่อยๆลองแก้ไขกันไปนะฮะ ที่สำคัญอย่าเพิ่งท้อนะครับ ต้องใช้เวลาและใช้ความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กำลังสำหรับคนที่กำลังฝึกอยู่นะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ